ฟนยังครับ
มีแล้วครับ
ไม่ very good สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม OPPA DoY ครับ วันนี้ ผมพา เพื่อนสุดที่รักของผมมาครับ ดู โสดนะครับ เพื่อนผม แนะนำชื่อหน่อยชื่ออะไรครับ เพื่อนผมเป็นใบ้นะครับ คนนี้ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องป่าครับ วันนี้ผมจะไปดักสัตว์ป่าด้วยกันครับ พวกหนู นกหรือว่าไก่ป่าพวกนี้ครับ ใช้แบบ กับดักโบราณครับ ผมก็จะมา ดูกับดักผมที่ผมดักไว้เมื่อวานครับผมดัก ได้เหรอครับ ดู โอ้ได้ไก่ป่าโอ้โหตัวใหญ่มากนะครับ เราไปย่างกันนะครับ ไป ตอนนี้ ผมมีเชฟส่วนตัวแล้วครับวันนี้เชฟใหญ่ของผมเราดูวิธีถอนขนไก่ที่ถูกต้องเขาต้องถอนยังไงครับ
เอาอันนี้ทา
เอาอะไรทาครับ
เต่า
คืนกล้องครับอันนี้คือจะพาผมดาวครับเขาบอกก็คือแบบ
คนนู้นคน
คนนี้ มินิมอนนะครับหล่อที่สุดในหมู่บ้าน ปางมะผ้าครับ ดูครับดู ตั้งแต่ผมเปิดคลิปแรกแล้วผมลงเขาบอกว่าอย่าออกคลิปกับผมมันงอนครับผมไม่เรียกดู ชื่อช่องครับฝากติดตามนะ
ฝากติดตามOPPA DoY ด้วยนะครับ
เฮ้ย เราจะถอนขนก่อนเดี๋ยวเรามาย่าง ไก่ป่าด้วยกันครับ
ผู้จัดการคนทางนี้
ครับ ผู้จัดการครับดูผู้จัดการอยู่ทางนี้ ขอดูหน้าผู้จัดการครับ
สวัสดีครับ
เชฟของผมนะครับมันมีวิธีถอนไก่ของตัวเองครับมันไม่เหมือนที่ไหนนะดู มันใช้น้ำอะไรนะครับอันนี้ชื่อแม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำ น้ำรางครับ
เฮ้ยน้ำลัง มีแฟนยังครับ
มีแล้วครับ
มี วันนี้จะทำเมนูอะไรกันครับ
ไก่ย่างครับ
ย่างแบบไหนครับ ลอกได้ปะ แบบช่างเผาถ่านของผมไฟดับแล้วดู <laughs> เสียภัยลุกๆนะครับ มีอะไรบอกไหมครับ นะ
กากเลย
ตอนเช้ามันบ่นบอกอยากออกกล้องอยากออกกล้องตั้งแต่เช้ามาปลุกผมตั้งแต่ตี 5ผมชวนมันเมื่อวานครับว่า วันนี้จะออกคลิปด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับมินิมอนครับ
ไม่ใส่นั่นที่ก็
นี่ชื่อ <laughs> พลเอกอะไรนะครับชื่ออะไรครับบอก เฮ้ยมาถ่ายใกล้ๆแล้วดู
ใส่
ดู
ผู้จัดการผมใส่ถุงมือนะครับ
เอ้ย
ครับพร้อมจัด ถ่ายคลิปแล้วครับ
ผู้จัดการเป็นตัวตลก
มองกันจ้า นี่นะครับใส่ถุงมือแล้วก็ ดูกางเกงครับโอ้
38มือก็ถามเลย ครับวิธีเผาไก่ที่ถูกต้องนะครับ
แรกตอกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลา
มาแมนช็อตเหรอ
นี่ครับอันนี้ก็โชว์กล้าม ตอนนี้ ไก่ป่าของผมก็ถอนขนเป็นที่เรียบร้อยแล้วดู มันมีไข่ด้วยครับ ถ้ารู้ว่ามีไข่นี่ผมไม่เอาแล้วครับมันมีไข่เพื่อจะขยายพันธุ์อันนี้คนย่างเชฟส่วนตัวของผมบอกครับจะย่างสูตรไหนครับ
ย่างแบบ <laughs>
<laughs> ย่างแบบไหนครับอย่าหัวเราะครับกิจอย่าหัว
เอาแบบเกาหลีเขาทำเกาหลีเขาทำนะครับ
อันนี้ ครับ
เจอเชฟจากเกาหลีนะครับ
อธิบายนะครับวิธีการย่างให้ถูกต้องห่างจากไฟประมาณกี่เมตรครับ
แล้วแต่ความร้อนของไฟนะครับ ความร้อนของไฟเท่าไหร่แล้วก็
ขอให้ปวดโมโหหน่อยครับ
ประมาณนี้นะฮะ
ต้องรอนานไหมครับ
ประมาณ 4-5 นาทีแล้วก็เราก็เปลี่ยนเลยครับ
Okay.
นี่ มีอะไรฝากบอกถึง
มาปวด
FC ทุกคนหน่อยครับ
<laughs> ฝากติดตามฝากกดไลค์กับช่อง OPPA DoY ด้วยนะครับ
ผมครับ ตอนนี้ไก่ผมก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วดู ไข่มันก็สุกแล้วนะครับ สวยๆนะครับดู คนรอกินเต็มเลยครับ ป๋องจะเอาส่วนไหนครับเชฟใหญ่ครับ
ขาครับ
พูดดังๆเลยครับเอาจานไม่สองเอาส่วนไหนครับ
น่องมันครับ
อุ้ย
นี่นะครับ แจกเด็กๆครับ
นี่ กินก่อน ให้ลูกพี่ผมชิมเนี่ย รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เอี่ยมหม้อขนาด
นี่ผู้จัดการครับผู้กำกับ
จัดการผู้กำกับ
ทำคลิปนี้นะครับดู
ไม่ very good
เนี่ย พระเอก
มาครับ มาดูนี่ครับมาดูนี่ครับ สวยๆนะครับพี่
นี่
เดี๋ยวขอส่วน
ปวดหมูได้ไหมครับ
นี่นะครับ
นี่
แจ่มครับแจ่ม
ผมจะขอแล้วครับผมขอน่องมันก่อนครับ
ผมเมลอยู่
ลำมาศูนย์จับเนี่ยหน่อย
ครับเดี๋ยว
ผมกินหนังมันก่อนครับ เอาละครับไก่ป่าของผม ดูผู้รับเหมาก่อสร้างครับติดต่อเลยครับ
ตอนนี้เขากำลังฝึกงานอยู่ครับ
ในวีเดือดร้อนนะลูกเดี๋ยว
คลิปนี้ สุดยอดไหมครับ มันตัวล้อผมเนี่ยผมพูดไม่ค่อยถนัดครับ พูดเป็นภาษาใต้นะครับ ฝากติดตามกวนใต้วันครับ
OPPA DoY เหรอ
แก้มขนาดนะครับส่งมาแหมหนึ่งนะครับ
ก็ไม่เชื่อหรอก
มินิมอนครับมินิมอนครับอันนี้ FC เยอะครับคนนี้
ยังไม่
ข้ามห้วยอุบยาขายต้องไม้นะ
คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับพวกมันอยากจะกินแล้วครับพวกมัน ไม่กล้าออกกล้องครับเวลากินครับ ดูครับ
ยำยำยำ